บทที่ สามร้อยแปดสิบห้า น้ำทิพย์เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ ฉินเฉินไม่แน่ใจว่าสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัวในโลกใบนี้คืออะไร ถ้าไม่ใช่เพราะตราประทับที่ผู้เชี่ยวชาญไร้เทียมทานทิ้งไว้เบื้องหลังที่สร้างมันขึ้นมา ป้องกันไม่ให้มันออกไปตามต้องการ จักรวาลคงผ่านการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไปนานแล้ว ดังที่กล่าวไว้ผู้เชี่ยวชาญที่ไร้เทียมทานที่ทรงพลังบางคนสามารถออกไปได้แล้ว เพื่อคว้าโอกาสในการเป็นจักรพรรดิในยุคนี้ ผู้เชี่ยวชาญที่นี่อาจเลือกที่จะออกไปและมุ่งหน้าไปยังโลกภายนอก ท้ายที่สุดมันเป็นโอกาสที่จะได้เป็นจักรพรรดิตราบใดที่ใครคนหนึ่งสามารถเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณได้ คนคนหนึ่งจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ถูกจดจำในประวัติศาสตร์ จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณนั้นทรงพลัง ดำรงอยู่สูงสุดในเก้าสวรรค์และสิบดินแดนและแม้แต่จักรวาล ไม่มีใครสามารถเทียบเคียงพวกเขาได้ แต่ตอนนี้ฉินเฉินไม่มีเวลาคิดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้นอีกต่อไป เขาพาทุกคนไปที่ภูเขาที่พวกเขาลงมา แมงป่องตัวใหญ่ส่งเสียงร้อง ข้าสงสัยว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์กำลังวางแผนบางอย่างอยู่หรือเปล่า คิดว่าตนตั้งขุมทรัพย์ไว้ในที่ว่าง นอกจากนี้ความว่างเปล่าก็อยู่ในภูมิภาคนี้ เขาไม่กังวลหรือว่าแก่นโลหิตของเขาจะหลุดออกมาเอง หากผู้เชี่ยวชาญที่ทรงพลังผ่านประตูดวงดาว เขาจะสามารถเขย่าความว่างเปล่าได้อย่างแน่นอน เมื่อถึงตอนนั้นแก่นแท้ของเลือดอาจหลุดออกจากความว่างเปล่าและสูญหายไปข้างนอก ชินเฉินส่ายหัวและพูดว่าเผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริงไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น พวกเขาต้องมีวิธีการที่จะวางสาระสำคัญของเลือดไว้ในความว่างเปล่า ในขณะเดียวกันก็ต้องแน่ใจว่ามันจะไม่หลุดออกจากความว่างเปล่าและมีอยู่ในโลกภายนอก เราต้องพึ่งหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือของเราเพื่อเปิดมัน ตามแสงบนหยกมังกรสวรรค์พวกเขาก็มาถึงใกล้ๆจากนั้นหยกของเทพมังกรเริ่มส่องแสงราวกับว่ามันยืนยันว่าพวกเขาอยู่ที่นี่ ขณะที่ฉินเฉินยังคงเดินไปรอบๆหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือของเขาก็เปล่งประกายเจิดจ้ายิ่งขึ้น นี่หมายความว่าเขาใกล้มากแล้วในช่วงเวลาหนึ่งความผันผวนของพื้นที่ปรากฏขึ้นต่อหน้าฉินเฉิน แม้ว่าความผันผวนจะละเอียดอ่อนมากแต่เขาก็ยังรู้สึกได้ สมบัติของมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่ซ่อนอยู่ในความว่างเปล่าเรียกหาหยกของมังกรศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ หยกมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือของฉินเฉินส่องแสงราวกับลูกบอลแสง จากนั้นปล่อยมือของเขาและบินไปด้านหน้า มันหลอมรวมกับความว่างเปล่าและทันใดนั้นความว่างเปล่าก็สั่นสะเทือนเปิดรอยแตกเล็กๆรอยแตกขยายออกอย่างช้าๆและกลายเป็นหลุมที่สามารถจุคนได้หนึ่งคน นี่คือที่ที่สมบัติถูกซ่อนอยู่ในความว่างเปล่า แมงป่องตัวใหญ่รีบวิ่งเข้ามาก่อน ชินเฉินยิ้มเท่านั้นพระเจ้ารู้ว่ามีอันตรายอยู่ในนั้นหรือไม่ และคิดว่าแมงป่องตัวใหญ่นั้นไม่มีความกลัว หลังจากที่แมงป่องตัวใหญ่เข้ามา ชินเฉินโฮลี่มูเสวิยอและยูจิก็เข้ามาด้วย มีความหวาดกลัวในดวงตาของโฮลี่ไมเดนมูเชอเธอรู้สึกได้ว่ามีบางอย่างที่ทรงพลังมากอยู่ภายใน บางทีมันอาจเป็นแก่นแท้โลหิตของมังกรศักดิ์สิทธิ์เธอคงคิดมากไปเอง หลังจากที่ทุกคนเข้ามาพวกเขาเห็นสถานการณ์ผิดปกติ ในความว่างเปล่านั้นเป็นโลกใบเล็กที่อยู่ห่างไปไม่ถึงร้อยไมล์แก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ควรซ่อนอยู่ภายใน หลังจากที่เข้ามาแล้วฉินเฉินก็ตระหนักได้ว่าสถานที่นี้พิเศษเพียงใด มันดูเหมือนพระราชวัง เหนือพระราชวังมีรูปปั้นมังกรศักดิ์สิทธิ์แกะสลักจากหิน ราวกับว่ามังกรศักดิ์สิทธิ์ตัวจริงถูกทำให้กลายเป็นหินในขณะที่รูปปั้นกำลังเปล่งออร่าที่ทำให้ใจสั่นซึ่งทำให้เกิดความหวาดกลัวในหัวใจของผู้คน แมงป่องตัวใหญ่หยุดอยู่ตรงนั้นไม่กล้าที่จะพุ่งเข้าไปท้ายที่สุดถ้าเขาเข้าไปอย่างบุเลมอบามอเขาอาจเผชิญกับอันตรายบางอย่าง ความแข็งแกร่งของเขาไม่เพียงพอที่จะต้านทานอันตรายเหล่านั้น เนื่องจากเขาอ่อนแอที่สุดในหมู่พวกมัน แม้แต่ยูจิก็เป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพ คินเชนพยักหน้าและโฮลี่ไมเดนมูเชอปลดปล่อยรัศมีแห่งเทพผู้ยิ่งใหญ่ของเธอขณะที่เธอเดินไปข้างหน้า ด้วยอาณาจักรของเธอเธอควรจะต้านทานภัยคุกคามที่อยู่ตรงหน้าได้ ฉินเฉินถือตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดปลดปล่อยพลังของจักรพรรดิ อาวุธระดับจักรพรรดิสุดขีดดูเหมือนจะเปล่งออร่าที่วุ่นวายออกมาเมื่อมันถูกปลุกให้ตื่นขึ้น รัศมีแห่งความโกลาหลเต็มไปในอากาศแต่เมื่อไปถึงพระราชวัง มันก็หยุดและไม่ก้าวไปข้างหน้า ดูเหมือนว่ามีบางสิ่งที่น่าอัศจรรย์อยู่ตรงหน้าพวกเขา แม้แต่ออร่าที่สับสนวุ่นวายของตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดก็ถูกปิดกั้น จากนั้นฉินเฉินก็เดินเข้าไปในพื้นที่ ต่อหน้าเขาคือ Holy Maiden มูเชอผู้อาศัยออร่าอันทรงพลังของเธอเพื่อก้าวไปข้างหน้าอย่างระมัดระวัง เธอไม่รู้ว่าข้างหน้าจะมีอันตรายหรือไม่ ในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงส่วนลึกและเห็นความผันผวนของระลอกคลื่นมากมายอยู่ข้างหน้า แท้จริงแล้วมันคือมังกรหินที่ถูกสลักด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ มังกรหินแตกต่างจากรูปปั้นมังกรภายนอก มันน่ากลัวมากขึ้น ต่อจากนั้นมันก็พ่นไฟออกมา เปลวไฟนั้นไม่ใช่เปลวไฟธรรมดา มันสามารถเผาไม่ความว่างเปล่า ดูเหมือนเปลวไฟที่น่ากลัวยิ่งกว่าเปลวไฟปีศาจดอกบัวเขียว เมื่อเผชิญหน้ากับเปลวไฟฉินเฉินก้าวไปข้างหน้าแทนดาบแห่งความโกลาหลในมือของเขาปะทุขึ้นด้วยพลังของจักรพรรดิที่น่าตกตะลึงขณะที่เขายืนอยู่ต่อหน้า Holy Maiden มูเชอ เปลวไฟนี้ค่อนข้างแปลกให้ฉันขัดขวาง เปลวไฟนั้นดูแปลกไปเล็กน้อย Holy Maiden มูเชอยังจำได้ว่ามันเป็นเปลวเพลิงมังกรประเภทหนึ่ง นอกจากนี้มันเป็นเปลวไฟมังกรที่ค่อนข้างทรงพลัง ไม่น่าแปลกใจที่มังกรศักดิ์สิทธิ์ทิ้งมันไว้ที่นี่ อาจเป็นการทดสอบ ระวังตัวด้วย เธอเตือนแม้ว่าเธออาจจะไม่สามารถต้านทานมันได้ โชคดีที่ตัวอ่อนดาบโดยกำเนิดของฉินเฉินไม่กลัวเปลวไฟ ดาบของเขาฟันไปที่เปลวเพลิงอย่างไร้ความปราณี แบ่งเปลวเพลิงมังกรออกเป็นสองส่วน หลังจากพ่นเปลวไฟมังกรออกมามังกรหินก็ไม่ได้ทำอะไรอีกดูเหมือนว่านี่เป็นเพียงข้อจำกัดที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง จากนั้นทุกคนก็เห็นกล่องสมบัติอยู่ใจกลางวัง กล่องสมบัติถูกเปิดออกและเห็นหยดเลือดสิบหยดลอยอยู่ในนั้น หยดเลือดทั้งสิบนี้คือแก่นแท้เลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์ ชินเฉินไม่กล้าประมาทเขาถือตัวอ่อนของดาบโดยกำเนิดและก้าวไปทีละขั้น เพื่อป้องกันอันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้รอบตัวเขา ดวงตาที่สวยงามของ Holy Maiden มูเชอรับรู้ถึงความผันผวนของสภาพแวดล้อมอย่างระมัดระวังเช่นกัน ในกรณีที่มีการโจมตีที่รุนแรงเกิดขึ้น เธอสามารถเตือนฉินเฉินโดยเร็วที่สุด จากนั้นพวกเขาก็เดินไปที่กล่องอย่างปลอดภัย และฉินเฉินก็หยิบมันขึ้นมา เมื่อเขาเห็นหยดเลือดสิบหยดที่ลอยอยู่ในนั้น เขาก็รู้สึกตื่นเต้น แมงป่องตัวใหญ่ก็ตื่นเต้นเช่นกัน เราควรรู้ว่านี่คือแก่นแท้โลหิตของมังกรศักดิ์สิทธิ์ เผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริงจะไม่อนุญาตให้มีการไหลเวียนของเลือดภายนอก ชินเฉินปิดกล่องและเก็บไว้ในแหวนเก็บของพร้อมที่จะออกไป หลังจากที่พวกเขาออกมาจากความว่างเปล่า พวกเขาก็ประหลาดใจที่พบว่ามีร่างทรงอำนาจยืนรอพวกเขาอยู่ ร่างนี้รออยู่นอกรอยแตกเป็นเวลานาน เมื่อเขาเห็นฉินเฉินและคนอื่นๆเดินออกมาเขาก็พูดว่าเพื่อนนักพรตเต๋าแล้วคุณล่ะจะมอบแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ในมือของคุณได้อย่างไร ฉันยอมแลกกับคุณ จุดจุดจุดชินเฉินหัวเราะช่างเป็นเรื่องตลกนี่คือแก่นแท้โลหิตของมังกรศักดิ์สิทธิ์ แม้แต่ในเก้าสวรรค์และสิบดินแดนก็ยังหาได้ยากคิดว่าเพื่อนคนนี้มีความคิดเกี่ยวกับสมบัติของเขา ตอนที่ สามร้อยแปดสิบหกถึงสามร้อยแปดสิบหก โอสถสวรรค์ ร่างนี้ทรงพลังมากๆเสียจน Holy Maiden มูเชอรู้สึกได้ถึงแรงกดดันคิดว่าออร่าของร่างนั้นแข็งแกร่งกว่าตัวเธอเองด้วยซ้ำ ดูเหมือนว่าเขาจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ด้วย เราควรรู้ว่า Holy Maiden มูเชอเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับ Great God Realm ระดับสูงอยู่แล้วทำให้เธอไม่ต้องคิดมากกับผู้ที่อยู่ในอาณาจักรเดียวกัน แต่ตอนนี้ร่างตรงหน้าทำให้เธอรู้สึกหวาดหวั่น พระเจ้ารู้ดีว่าอีกฝ่ายมีพลังอะไร ร่างนั้นเดินไปข้างหน้าทีละก้าวและมองตรงไปที่ดวงตาของฉินเฉิน หากเจ้าไม่เต็มใจที่จะส่งมอบข้าสามารถนำสมบัติออกมาเพื่อแลกเปลี่ยนแก่นแท้ของเลือดมังกรอันศักดิ์สิทธิ์กับเจ้าได้ ฉินเฉินสัมผัสได้ถึงความเป็นปรปักษ์ของอีกฝ่าย เขาต้องมีพลังมากพอที่จะติดตามความผันผวนและค้นหาสถานที่แห่งนี้ได้ ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะรู้ว่าพวกเขาได้รับแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์บุคคลนี้ควรเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เคยปรากฏตัวในการประมูล แต่เมื่อคิดว่าฉินเฉินและคนอื่นๆไม่ได้ตระหนักว่าพวกเขาถูกติดตาม จากนี้ใครๆก็เห็นว่าคนผู้นี้แข็งแกร่งเพียงใด เมื่อได้ยินเช่นนี้ฉินเฉินคิดอยู่ครู่หนึ่งและถามว่าคุณมีสมบัติอะไรที่จะแลกเปลี่ยนกับฉัน มันควรจะรู้ว่าแก่นแท้เลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์นั้นมีค่ามากแม้จะอยู่ในโลกใบเล็กนี้ ก็ถือว่าเป็นสมบัติอันสูงสุด เขาไม่เชื่อว่าอีกฝ่ายจะสามารถนำสมบัติที่มีค่าเท่ากันมาแลกเปลี่ยนกับเขาได้ ร่างนั้นผ่อนคลายลงเล็กน้อยตอนนี้เขาได้ยินว่าฉินเฉินยอมอ่อนข้อแล้ว หมายความว่ามีที่ว่างสำหรับการเจรจา ท้ายที่สุดฉินเฉินมีผู้เชี่ยวชาญในดินแดนเดียวกับเขาอยู่เคียงข้างเขา หากอดีตมีเล่ห์เหลี่ยมอื่นๆเขาจะเสียเปรียบ ร่างนั้นก็นำสมบัติของเขาออกมา ฉินเฉินและคนอื่นๆกลั้นหายใจเมื่อเห็นสมบัติที่เขาหยิบออกมา แท้จริงแล้วมันคือโอสถสวรรค์ การจำแนกสมบัติทางธรรมชาตินั้นเข้มงวดมาก ในหมู่พวกเขายาชั้นยอดคือโอสถสวรรค์ซึ่งดับสูญไปนานแล้วในเก้าสวรรค์และสิบดินแดน มันเป็นสมบัติที่หายากมากเช่นเดียวกับเลือดของเผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริง ผู้มาใหม่ถือโอสถสวรรค์และอธิบายว่าโอสถสวรรค์นี้คือดอกลิลลี่สไปเดอร์แดง ซึ่งเป็นสิ่งที่ข้าได้รับจากโลกใต้พิภพ แม้ว่าจะมีพิษร้ายแรงแต่ก็มีความสามารถพิเศษคือรักษาคนตาย นอกจากนี้ยังสามารถให้ร่างกายแบบใหม่แก่บุคคลที่เรียกว่า Netherworld Mystic Body แม้แต่จักรพรรดิกึ่งเทพในเผ่าพันธุ์โลกใต้พิภพก็ยังไล่ตามเหมือนฝูงเป็ด สมบัติล้ำค่าเช่นนี้ควรเทียบได้กับแก่นแท้เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือไม่เมื่อได้ยินเช่นนี้ฉินเฉินและดวงตาของคนอื่นๆก็เปล่งประกายด้วยความปรารถนาพวกเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับสมบัติที่ท้าทายสวรรค์เช่นนี้มาก่อน คงจะมีเพียงหนึ่งเดียวในโลกใบเล็กๆใบนี้ ฉินเฉินระงับความปรารถนาที่สั่นไหวในใจของเขาและถามต่อไปว่า นอกจากดอกลิลลี่แมงมุมสีแดงนี้แล้ว เจ้ามีสมบัติอื่นอีกหรือไม่ ร่างทรงอำนาจถอนหายใจเขาไม่ได้คาดหวังว่าอีกฝ่ายจะต้องการสมบัติอื่น ดังนั้นเขาจึงหยิบลูกบอลแสงสีขาวที่ปล่อยความร้อนที่น่าสะพรึงกลัวออกมา เมื่อทุกคนเห็นสิ่งที่อยู่ในแสงสีขาวก็ตกใจมีดอกไม้อีกชนิดหนึ่งที่ห่อหุ้มด้วยแสง แต่มันแตกต่างจากลิลลี่แมงมุมสีแดงตรงที่ไม่มีกลิ่นไอของหยินที่บริสุทธิ์ที่สุด ในทางกลับกันมันทำให้เกิดความผันผวนของหยางที่บริสุทธิ์ที่สุด ดอกไม้นี้มีชื่อว่าดอกทานตะวัน มันเป็นสมบัติล้ำค่าที่ผู้อาวุโสในเผ่าพันธุ์ของฉันได้รับจากดวงอาทิตย์ในโลกภายนอกหลังจากจากโลกใบเล็กนี้ไปแล้ว ฉันเชื่อว่าเธอน่าจะรู้อยู่แล้วว่าดอกไม้นี้มีค่าแค่ไหน ดอกไม้นี้ถูกเรียกว่าดอกทานตะวัน และมันก็เป็นสมบัติที่หายากเช่นกัน กล่าวกันว่าพวกมันเคยปรากฏบนดวงอาทิตย์มาก่อน แต่มีจำนวนน้อยมากเพียงห้าตัวเท่านั้นในประวัติศาสตร์ดอกไม้ทั้งห้านี้ล้วนได้รับมาจากบุคคลระดับสูง ใครจะจินตนาการได้ว่ามันล้ำค่าเพียงใด ฉินเฉินและคนอื่นๆสามารถรับรู้ได้ คิดว่ามนุษย์ในโลกใบเล็กใบนี้คงออกจากที่แห่งนี้ไปเก็บดอกไม้นี้ที่ดวงอาทิตย์ได้ เราควรรู้ว่าเปลวเพลิงของดวงอาทิตย์นั้นรุนแรงมากและมีรัศมีแห่งการทำลายล้าง หากผู้ฝึกฝนธรรมดาเข้าใกล้มันแม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพก็ยังละลายและกลายเป็นขี้เถ้าในทันที ดอกทานตะวันเติบโตในสภาพแวดล้อมเช่นนั้น นี่หมายความว่านี่คือดอกทานตะวันดอกที่หกในประวัติศาสตร์ มันล้ำค่ายิ่งกว่าแก่นแท้โลหิตของมังกรศักดิ์สิทธิ์เสียอีก ร่างนั้นพูดช้าๆ ครั้งหนึ่งฉันเคยเป็นเจ้าของหยกมังกรศักดิ์สิทธิ์แต่น่าเสียดายที่ฉันไม่สามารถหาสถานที่ซึ่งทิ้งสมบัติของมังกรศักดิ์สิทธิ์ไว้ได้ ตอนนี้คุณพบมันแล้วดูเหมือนว่าคุณจะถูกชะตากับมังกรศักดิ์สิทธิ์ หลังจากได้เห็นสมบัติทั้งสองนี้ จิตใจของฉินเฉินก็ขยับและตัดสินใจ เขาหยิบแก่นแท้เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์สองหยดออกมาจากกล่องอย่างเงียบๆ มีสาระสำคัญของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดสิบหยดแต่ร่างที่อยู่ข้างหน้าเขาไม่รู้เรื่องนี้ หากเขาสามารถใช้แก่นแท้เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์สองหยดเพื่อแลกกับดอกลิลลี่แมงมุมแดงและทานตะวัน มันจะเป็นผลกำไรมหาศาล แม้ว่าแก่นแท้เลือดของมังกรสวรรค์จะล้ำค่า แต่คุณค่าของมันก็น้อยกว่าการผสมระหว่างดอกลิลลี่แมงมุมแดงและดอกทานตะวัน โลกใบเล็กใบนี้ประเมินค่าไม่ได้จริงๆ เมื่อเห็นฉินเฉินนำแก่นแท้เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ออกมาสองหยด ร่างนั้นค่อนข้างไม่พอใจจากนั้นเขาก็พูดว่าเพื่อนนักพรตเต๋าคุณคิดไม่ถึงว่าจะใช้แก่นแท้เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์สองหยดเพื่อแลกกับดอกลิลลี่แมงมุมแดงและดอกทานตะวันของฉันใช่ไหม ฉินเฉินพยักหน้า ถ้าคุณไม่พอใจฉันสามารถให้คุณเพียงคนเดียว ร่างนั้นโกรธมาก เขารู้ดีว่าอีกฝ่ายมีแก่นแท้ของเลือดมังกรสวรรค์มากกว่าสองหยดอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ช่วยเขาได้มาก ในท้ายที่สุดเขากัดฟันและผลักลิลลี่แมงมุมแดงและดอกทานตะวันไปฝั่งตรงข้าม ตกลง ตกลง จะเห็นได้ว่าเขาเจ็บปวดมากเช่นกัน แม้ว่าสมบัติสูงสุดทั้งสองนี้จะถูกใช้เพื่อแลกเปลี่ยนกับสมบัติสูงสุดอื่นๆแทนแก่นแท้เลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์แต่พวกมันก็น่าจะมีค่ามากกว่าสมบัติล้ำค่าในโลกใบเล็ก ฉินเฉินค่อนข้างประหลาดใจที่อีกฝ่ายยืนหยัดเกี่ยวกับแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ จากนั้นฉินเฉินได้มองดู Holy Maiden มูเชอส่งสัญญาณให้เธอเก็บดอกลิลลี่แมงมุมสีแดงและดอกทานตะวัน เมื่อเห็นเธอเก็บดอกไม้ฉินเฉินค่อยๆห่อแก่นแท้เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์สองหยดด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ของเขาและผลักมันเข้าหาร่าง ร่างนั้นได้รับแก่นแท้เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์สองหยดอย่างระมัดระวังและมีความสุข ในที่สุดข้าก็สามารถเปลี่ยนร่างมังกรศักดิ์สิทธิ์ของข้าได้ ฉินเฉินและคนอื่นๆรู้สึกประหลาดใจพวกเขาไม่รู้ว่า Divine Dragon Body คืออะไร เมื่อเห็นร่างนั้นตื่นเต้นและมีความสุขแก่นแท้ของเลือดจะต้องเป็นประโยชน์กับเขามาก ในสายตาของอีกฝ่ายหยดแก่นแท้เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์สองหยดมีค่ามากกว่าดอกลิลลี่แมงมุมแดงและดอกทานตะวันรวมกัน ร่างมังกรเทวะที่เขาบ่มเพาะอยู่ห่างจากความสำเร็จเพียงก้าวเดียว และสิ่งที่สำคัญที่สุดที่เขาต้องการคือแก่นแท้เลือดของมังกรเทวะ จุดจุดจุดเทคนิคสูงสุดที่เขาฝึกฝนถูกสร้างขึ้นโดยจักรพรรดิเสมือนผู้สูงสุดในโลกใบเล็ก ถ้าเขาสามารถได้รับแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์เขาก็จะสามารถก้าวข้ามไปสู่อีกระดับหนึ่งได้ Divine Dragon Body เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทัดเทียมกับร่างกายศักดิ์สิทธิ์มากมาย บทที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ดถึงสามร้อยแปดสิบเจ็ด หนีเอาชีวิตรอด แม้แต่ร่างศักดิ์สิทธิ์แห่งความโกลาหลของฉินเฉินก็สามารถเทียบเคียงได้และไม่ดีไปกว่าร่างมังกรศักดิ์สิทธิ์ของอีกฝ่าย ดังที่ได้กล่าวไปแล้วอดีตได้เปลี่ยนร่างเป็นร่างศักดิ์สิทธิ์แห่งความโกลาหล ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วมีพลังมากกว่าร่างมังกรศักดิ์สิทธิ์ หลังจากได้รับแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์สองหยดร่างนั้นก็ประสานมือของเขาที่ฝูงชน จากนั้นฉีกความว่างเปล่าและจากไป ฉินเฉินและคนอื่นๆไม่กล้าอยู่อีกต่อไปควรมีสิ่งมีชีวิตอื่นในโลกใบเล็กนี้ ถ้าพวกเขายังคงอึดอัดพวกเขาอาจตายที่นี่ ด้วยเหตุนี้ฉินเฉินจึงรีบพาทุกคนผ่านประตูดวงดาวและจากไป ขณะที่พวกเขากำลังผ่านเกตฝ่ามือยักษ์มหึมาก็ปรากฏขึ้นและตรงเข้ามาหาพวกเขา ทันใดนั้นความรู้สึกของการอยู่ในวิกฤตความเป็นความตายเกิดขึ้นในใจของฉินเฉินและคนอื่นๆการดำรงอยู่ประเภทใดที่สามารถปลดปล่อยพลังที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ได้ตามที่คาดไว้เมื่อพวกเขาได้รับแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์บุคคลที่ทรงพลังจำนวนมากสังเกตเห็นพวกเขามิฉะนั้นคนเหล่านั้นคงไม่มาหาพวกเขาและโจมตีพวกเขา ฉินเฉินและสหายของเขาจากไปอย่างเร่งรีบขณะที่โฮลี่มู่เสวี่ยอหันกลับมาและเผชิญหน้ากับฝ่ามือที่น่าสะพรึงกลัว พลังงานที่น่าสะพรึงกลัวระเบิดออกมาจากร่างของเธอฉีกความว่างเปล่าออกไปหลายพันไมล์เธอส่งกระแสพลังงานไปที่ฝ่ามือข้างหน้าเธอและพลังงานก็กระทบฝ่ามือเหมือนลำแสงเจ็ดสี อย่างไรก็ตามฝ่ามือไม่ได้หยุดเลยและยังคงฟาดลงไปที่ฝูงชนต้องการที่จะฆ่าพวกเขาที่นี่และเอาแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ออกไป สิ่งนี้บ่งชี้ว่าสถานการณ์ร้ายแรงดวงตาที่สวยงามของโฮลี่ไมเดนมูเชอเต็มไปด้วยความประหลาดใจในขณะที่ใบหน้าที่สวยงามของเธอปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งและดวงตาของเธอเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ดูเหมือนว่าผู้เชี่ยวชาญคนนี้ตั้งใจแน่วแน่ที่จะเก็บพวกมันไว้ที่นี่อย่างไรก็ตามการโจมตีของเธอก็ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเช่นกันและเธอควรจะสามารถทะลวงฝ่ามือได้ด้วยการโจมตีจุดหนึ่ง เช่นเดียวกับที่โฮลี่ไมเดนมูเชอคาดไว้พลังงานของเธอเป็นเหมือนลำแสงแห่งสวรรค์ที่เจาะผ่านจักรวาลแอร์และทิ้งรอยไว้บนฝ่ามือน่าเสียดายที่ฝ่ามือไม่ได้ลดความเร็วลงและยังคงฟาดใส่ฝูงชนด้วยพลังอันทรงพลัง จากนั้นความว่างเปล่าก็ถูกล็อกและพวกเขาไม่สามารถแม้แต่จะฉีกความว่างเปล่าเพื่อเทเลพอร์ต ดวงตาของฉินเฉินเต็มไปด้วยความโกรธในขณะที่เขาคำรามและตัวอ่อนของดาบโดยกำเนิดในมือของเขาก็ระเบิดออกด้วยพลังของจักรพรรดิ นับตั้งแต่ที่เขาทะลวงไปถึงระดับแปดของอาณาจักรสุพรีมเศษเขาก็ไม่มีการต่อสู้ที่ดี ต่อจากนั้นเขาก็ฟันออกด้วยดาบของเขาการโจมตีด้วยดาบอันน่าสะพรึงกลัวฉีกท้องฟ้าออกจากกันทันทีและผ่าฝ่ามือออกเป็นสองส่วนจากนั้นเขาก็ดึงข้อมือของโฮลี่ไมเดนมูเชอร์และรีบเข้าไปในเกต แมงป่องตัวใหญ่และยูจิเข้าไปในสตาร์เกตก่อนในขณะที่ฉินเฉินและโฮลีมูเสวิยอรีบไป จากนั้นเสียงถอนหายใจดังมาจากที่ที่ไม่รู้จักและราวกับว่ามีพลังอันยิ่งใหญ่ที่เขย่าฉินเฉินและโฮลีมูเสวิยอทำให้พวกเขากระอักเลือดออกมาพวกเขารู้สึกเหมือนอยู่ไม่ไกลจากความตาย ฉินเฉินผลักโฮลี่ไมเดนมูเชอออกไปอย่างกระทันหันและในวินาทีต่อมาเขาก็ได้เห็นฉากที่เขาจะไม่มีวันลืม ร่างที่สง่างามปรากฏขึ้นร่างนั้นแสดงพลังที่ไม่อาจต้านทานได้และมองมาที่เขาอย่างเย็นชาเพียงแค่เหลือบมองก็ทำให้ฉินเฉินรู้สึกราวกับว่าเขากำลังจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่สิ้นหวัง โฮลี่ไมเดนมูเชอลุกลนแม้แต่เธอก็ไม่สามารถต้านทานพลังของการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวนั้นได้ฉินเฉินได้ไหม ริมฝีปากของคินเชนม้วนเป็นรอยยิ้มด้วยความบ้าคลั่งเขาเปิดใช้งานเซนจูรี่อาเรดิสและดิสซึ่งยังมีโอกาสสองครั้งที่จะปลดปล่อยการโจมตีที่สามารถฆ่ามหาเทพได้ก็ระเบิดด้วยแสงขาวดำ แถวที่น่าสะพรึงกลัวก่อตัวขึ้นและถูกโยนออกไปโดยฉินเฉินกดร่างที่ไม่รู้จักหยุดอยู่ตรงหน้าเขา ร่างนั้นดูไม่พอใจและเขาก็ลืมตาขึ้นด้วยสิ่งนั้นเซนจูรีอาเรดิสที่สามารถฆ่าผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ได้แตกเป็นเสียงเสียงด้วยเสียงดังโครมครามปะทุขึ้นพร้อมกับความผันผวนที่น่าสะพรึงกลัว ใช้ประโยชน์จากความโกลาหลทั้งหมดฉินเฉินกระทืบความว่างเปล่าและใช้เทคนิคลับเคลื่อนย้ายเข้าสู่ประตูดวงดาวได้สำเร็จ เมื่อร่างสูงและแข็งแรงเห็นว่าฉินเฉินและคนอื่นๆได้ออกจากประตูดวงดาวไปแล้วเขารู้สึกเสียใจในใจเมื่อคิดว่าเขาปล่อยให้เด็กน้อยนิรนามสองคนนั้นหนีไปได้ ในสายตาของเขาคินเชนและโฮลี่ไมเดนมูเชอนั้นไม่สำคัญเท่ากับมด เขาไม่เต็มใจอย่างยิ่งที่จะปล่อยให้พวกเขาหนีไป ท้ายที่สุดพวกเขามีแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ ด้วยเหตุนี้เขาจึงต้องการไล่ตามพวกเขา เมื่อพิจารณาจากความแข็งแกร่งที่น่าสะพรึงกลัวของเขาแล้ว เขาอยู่เหนือขอบเขตเทพผู้ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน และจะต้องมาถึงขอบเขตที่ไม่อาจบรรยายได้ ไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้แม้แต่ฉินเฉินด้วยอาวุธระดับจักรพรรดิของเขา อย่างไรก็ตามในขณะที่ร่างนั้นกำลังจะออกจากประตูแห่งดวงดาว โซ่สีทองก็ปรากฏขึ้นรอบตัวเขา โซ่นั้นธรรมดามากแต่ก็รั้งเขาไว้แน่นพวกเขาเปล่งแสงสีทองออกมาไม่ยอมให้เขาจากไป เขาไม่สามารถแม้แต่จะแตะประตูดวงดาว ร่างสูงใหญ่ถอนหายใจเฮือกใหญ่ เมื่อมองไปที่เกตสตาร์ดูเหมือนเขาจะครุ่นคิดอยู่ลึกๆ สำหรับฉินเฉินและคนอื่นๆที่จากไปแล้วพวกเขาเพิ่งรอดพ้นจากอันตราย พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะถูกตามล่าเช่นนี้เพียงเพราะพวกเขาได้รับแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างที่พวกเขาคาดไว้ การดำรงอยู่ที่ทรงพลังได้ตรวจพบพวกเขาทันทีที่เข้าสู่โลกใบเล็กนี้ ยังคงมีเลือดอยู่ที่มุมปากของโฮลี่ไมเดนมูเชอสภาพของเธอไม่ดีมากแต่เธอจับฉินเฉินที่กำลังรีบออกจากเกต เป็นคนสุดท้ายที่รีบออกไปฉินเฉินได้รับบาดเจ็บสาหัสแม้แต่อวัยวะภายในของเขาก็ดูเหมือนจะใกล้จะแตกเป็นเสี่ยงๆไม่ต้องพูดถึงออร่าของเขาซึ่งตอนนี้เป็นเหมือนใยแมงมุมอยู่แล้ว ฉินเฉินเผยรอยยิ้มที่น่าเกลียดอย่างยิ่ง การโจมตีเมื่อกี้น่ากลัวเกินไป เขาเกือบเอาคืนไม่ได้แล้ว เซนจูรีอาเรดิสยังคงใช้งานได้สองครั้งแต่ถูกทำลายโดยการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวนั้น ดังที่กล่าวไว้ว่าเซนจูรีอาเรดิสช่วยชีวิตคินเชน ยูจิรีบไปพร้อมกับความกังวลในดวงตาของเธอ เธอไม่รู้ว่าฉินเฉินสามารถรอดชีวิตจากการบาดเจ็บสาหัสเช่นนี้ได้หรือไม่ ในทางกลับกันแมงป่องตัวใหญ่นั้นน่ากลัวมากเขากล่าวว่าผู้เชี่ยวชาญในโลกใบเล็กใบนั้นจะต้องดำรงอยู่อย่างสูงสุด ไม่น่าเชื่อว่าเราจะรอดจากเขาได้ ฉันกลัวว่าอีกฝ่ายอาจจะฆ่าเขาออกจากสตาร์เกต คุณต้องรู้ว่าตราประทับของเกตจะไม่สามารถดักจับการมีอยู่นี้ได้อย่างแน่นอน หลังจากได้ยินคำพูดของเขาโฮลี่ไมเดนมูเชอพยักหน้าและมองไปที่ประตูดวงดาว ดูเหมือนเธอจะหวาดกลัวศัตรูที่ออกมาจากประตูดวงดาวจริงๆ ดังนั้นเธอจึงฉีกความว่างเปล่าทันทีแอร์และทิ้งไว้กับยูจิ ฉินเฉินและแมงป่องตัวใหญ่ พวกเขาต้องซ่อนตัวก่อนเผื่อว่าอีกฝ่ายจะออกมาจากเกตเพื่อค้นหาพวกเขา ตอนนี้พวกเขาไม่มีกำลังรบเริ่มจากหากพวกเขาถูกอีกฝ่ายกำหนดเป้าหมาย ผลลัพธ์เพียงอย่างเดียวคือพวกเขาตกอยู่ในมือของอีกฝ่าย ในเวลานั้นความตายเท่านั้นที่จะรอพวกเขาอยู่ บทที่ สามร้อยแปดสิบแปดถึงสามร้อยแปดสิบแปด วอบีส การกระทำของอีกฝ่ายแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการฆ่าพวกเขา บุคคลผู้ไม่ประสงค์ดีเช่นนี้ย่อมทำให้ทุกคนตื่นตัว หลังจากออกจากเกตฉินเฉินและคนอื่นๆ ก็มาถึงดาวเคราะห์โบราณที่รกร้าง ไม่มีสิ่งมีชีวิตบนดาวดวงนี้และกลายเป็นดินแดนที่ตายแล้ว บางทีดาวเคราะห์โบราณดวงนี้เคยมีอารยธรรมที่ทรงพลังและสิ่งมีชีวิตมากมาย แต่ตอนนี้มันตายไปแล้ว โฮลี่ไมเดนมูเชอได้ตั้งข้อจำกัดเพื่อแยกออร่าของพวกเขาตราบใดที่พวกเขาอยู่ในขอบเขตออร่าของพวกเขาจะไม่รั่วไหล อัศเจรี อัศเจรี สิ่งที่สำคัญที่สุดในตอนนี้คือการตรวจสอบอาการบาดเจ็บของคินเชน ชินเฉินส่ายหัว แม้ว่าอาการบาดเจ็บของเขาจะสาหัสแต่เขาก็ยังไม่ใกล้ตายมิฉะนั้นเขาคงตายในโลกใบนั้นไปนานแล้ว ชินเฉินหยิบแก่นแท้เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์หยดหนึ่งออกมาจากกล่องและกลืนมันเข้าไป แก่นแท้เลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์เป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแท้จริง ในทันทีออร่าที่น่าสะพรึงกลัวได้โจมตีอวัยวะภายในของฉินเฉิน อวัยวะภายในของเขาถึงขีดจำกัดที่พวกมันจะทนได้ในทันที พวกเขาแทบไม่สามารถกักเก็บพลังอันน่าสะพรึงกลัวได้ แม้ว่าจะใกล้จะแตกเป็นเสี่ยงๆ แก่นแท้เลือดของมังกรสวรรค์มีพลังที่แข็งแกร่ง ท้ายที่สุดแล้วเผ่าพันธุ์มังกรเองก็เป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลังของสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือสวรรค์ ดังนั้นสาระสำคัญของเลือดที่หลงเหลือจากการดำรงอยู่ดังกล่าวจะธรรมดาได้อย่างไร มันทำให้ฉินเฉินมีพลังชีวิตที่ไม่มีที่สิ้นสุดช่วยให้อาการบาดเจ็บของเขาสามารถรักษาได้ อวัยวะภายในของเขากำลังได้รับการซ่อมแซมเนื่องจากถูกพลังทำลาย ความเจ็บปวดทำให้ฉินเฉินขมวดคิ้วและเหงื่อเม็ดใหญ่ไหลลงมาตามใบหน้าของเขา ใครๆก็เห็นว่าความเจ็บปวดนั้นเหลือทนเพียงใด โชคดีที่ฉินเฉินสามารถผ่านพ้นไปได้ในที่สุด กระบวนการทั้งหมดใช้เวลาหนึ่งวันและหนึ่งคืน แต่ในที่สุดฉินเฉินก็ระงับอาการบาดเจ็บของเขาได้ ในขณะนี้เขาถอนหายใจหนักๆรัศมีของเขาผันผวนเล็กน้อยและค่อยๆฟื้นตัว ใบหน้าของเขาซีดเซียวแต่ริมฝีปากกลับมีเลือดฝาดเล็กน้อย ดูเหมือนว่าฉินเฉินจะไม่ตกอยู่ในอันตรายอีกต่อไป จากนั้นยูจิและโฮลี่ไมเดนมูเชอก็หยุดกังวล จากนั้นฉินเฉินก็นำแก่นแท้ของเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่เหลืออยู่ออกมา เดิมทีมีสารสำคัญเลือดมังกรศักดิ์สิทธิ์สิบหยดในกล่อง ฉินเฉินใช้สองหยดเพื่อแลกเปลี่ยนและใช้หนึ่งหยดด้วยตัวเอง ดังนั้นจึงเหลือเจ็ดหยด ในบรรดาหยดทั้งเจ็ดนั้นเขามอบให้โฮลี่ไมเดนมูเชอสองหยดสองหยดแก่แมงป่องตัวใหญ่และสองหยดแก่ยูจิเขาเก็บไว้เพียงหยดเดียวเพราะเขารู้สึกได้ว่าแก่นแท้เลือดของมังกรศักดิ์สิทธิ์มีพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถผนึกอยู่ในร่างกายของเขาได้ แม้ว่าอาการบาดเจ็บของเขาจะหายสนิทแล้ว แต่แก่นแท้ของเลือดยังคงเปลี่ยนแปลงร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามร่างกายของฉินเฉินเป็นร่างกายศักดิ์สิทธิ์แห่งความโกลาหล ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วหมายความว่ามันจะไม่เปลี่ยนแปลงได้ง่ายด้วยแก่นแท้ของเลือดมังกร ด้วยเหตุนี้สาระสำคัญของเลือดจึงกลายเป็นพลังงานที่เสริมร่างกายของเขาอย่างต่อเนื่อง ทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ โฮลี่ไมเดนมูเชอหยิบดอกลิลลี่แมงมุมสีแดงและดอกทานตะวันที่เธอเก็บไว้และส่งคืนให้คินเชนนี่คือสิ่งที่ฉินเฉินได้รับจากการซื้อขาย ดังนั้นจึงเป็นเรื่องถูกต้องที่เขาครอบครองพวกมัน มันเป็นเพียงว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกใบเล็กก่อนหน้านี้นั้นรีบร้อนเกินไป และพวกเขาเกือบตายอยู่ข้างในที่เธอไม่ได้มอบดอกไม้คืนให้ฉินเฉินในตอนนี้ ฉินเฉินเก็บดอกลิลลี่แมงมุมแดงและดอกทานตะวันไว้ จากสิ่งที่เขารู้ยาจากสวรรค์ทั้งสองนี้มีพลังที่เหลือเชื่อทั้งคู่ ถ้าเขาสามารถหาปรมาจารย์นักเล่นแร่แปรธาตุในอาณาจักรโอสถแห่งเซนได้เขาควรจะสามารถได้รับยาอันมีค่ามากมายนับไม่ถ้วน การกลืนและปรับแต่งดอกไม้เหล่านี้โดยตรงจะเป็นการสิ้นเปลือง หลังจากเก็บยาจากสวรรค์ทั้งสองไปแล้ว ฉินเฉินก็นึกถึงฉากสุดท้ายที่เขาได้เห็น ท่าทางโออานั้นดูเหมือนจะต้องการไล่ตามเขาต่อไป แต่โซ่เหล็กกลับปรากฏอยู่บนร่างของอดีต จากนั้นเพียงเสี้ยววินาทีฉินเฉินจากไปและสูญเสียการมองเห็นการดำรงอยู่ที่น่าสะพรึงกลัวทั้งหมด ด้วยเหตุนี้การคงอยู่คงไม่สามารถไล่ตามพวกเขาได้ เขาสงสัยว่าโซ่ชนิดใดที่สามารถยับยั้งสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังเช่นนี้ได้ ต้องรู้ว่าผู้เชี่ยวชาญดังกล่าวเป็นตัวตนที่ก้าวข้ามอาณาจักรมหาเทพอย่างแน่นอน เป็นไปได้อย่างยิ่งที่เขาไปถึงอาณาจักรเทพผู้อาวุโส ผู้ที่อยู่ในอาณาจักรเอลเดอร์ก็อดควรเป็นผู้เชี่ยวชาญที่มีความแข็งแกร่งที่เหนือจินตนาการ ฉินเฉินไม่สามารถจินตนาการได้ว่ามีการดำรงอยู่ที่น่ากลัวเช่นนี้ นี่คือการดำรงอยู่ที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เขาเคยพบมา เขาสงสัยว่าอีกฝ่ายมีพลังมากกว่าสิ่งมีชีวิตที่น่าสะพรึงกลัวใต้เหวฝังศพจักรพรรดิหรือไม่ ฉินเฉินยังคงมองไปในระยะไกลบนโลกโบราณที่อยู่ห่างจากสตาร์เกตมาก ดูเหมือนว่าเขาจะได้เห็นบางสิ่งที่น่ากลัว ความผันผวนที่ปล่อยออกมาจากบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หัวใจของทุกคนสั่นคลอน มันนำมาซึ่งแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวเมื่อกดทับพวกเขา เงาดำวูบวาบและดูเหมือนจะครอบคลุมครึ่งหนึ่งของทุ่งดารา ทุกคนอดไม่ได้ที่จะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือดาวเคราะห์โบราณ สัตว์ประหลาดไม่ทราบขนาดกำลังเดินเตร็ดเตร่อยู่เหนือดาวเคราะห์โบราณ สัตว์ประหลาดตัวนี้ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับผู้เชี่ยวชาญจากเผ่าพันธุ์จักรวาลที่ทรงพลังเพราะฉินเฉินและคนอื่นๆดูเหมือนจะสัมผัสถึงสิ่งมีชีวิตอื่นๆ มันควรจะเป็นอาวุธสงครามที่ควบคุมโดยใครบางคนอ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ทุกคนก็ได้รับความสนใจ ยูจิเคยเห็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้โดยธรรมชาติแม้ว่าจะเพียงครั้งเดียวจากระยะไกล ในเวลานั้นดาวเคราะห์โบราณสองดวงในจักรวาลกำลังทำสงครามกัน และสัตว์ร้ายสงครามที่น่าสะพรึงกลัวก็เคยปรากฏตัวมาก่อน ไม่ว่าอาวุธสงครามที่น่าสะพรึงกลัวเหล่านี้จะไปอยู่ที่ไหน พวกมันก็จะปล้นเอาพลังงานและปัจจัยต่างๆไปใช้เอง พวกมันสามารถกลืนกินดาวเคราะห์ที่มีชีวิตซึ่งจะให้พลังงานที่ไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับพวกมันเพื่อเดินทางสู่จักรวาล อาจกล่าวได้ว่าชั่วร้ายมากไม่ว่าพวกเขาจะไปที่ไหนพวกเขาจะทำลายอารยธรรมที่พวกเขาเห็น เพราะพวกเขาต้องการพลังงานชีวิตทางวัตถุที่ทรงพลังเพื่อให้พลังงานแก่พวกเขา เมื่อรู้เรื่องนี้หัวใจของคินเชนก็เต็มไปด้วยความโกรธ หลังจากที่ยูจิอธิบายสถานการณ์ทุกคนก็งุนงงเป็นไปได้ไหมว่าสัตว์ร้ายสงครามกำลังมุ่งหน้าไปที่ไหนสักแห่ง หรือมากกว่านั้นสัตว์ร้ายเคยรู้สึกถึงบางสิ่งที่กระตุ้นความต้องการของมันหรือไม่ สิ่งที่สามารถตอบสนองความต้องการของอสูรสงครามได้นั้นน่าสนใจมาก ชินเฉินให้ทุกคนดูพวกเขาเกือบจะฟื้นคืนสู่สภาพสูงสุดแล้วณจุดนี้ดังนั้นพวกเขาจึงตามสัตว์ร้ายสงครามไป มีผู้เชี่ยวชาญมากมายจากเผ่าพันธุ์ต่างๆในจักรวาลเกี่ยวกับสัตว์ร้ายสงคราม ซึ่งพวกเขาดัดแปลงมันเป็นหุ่นเชิด ด้วยการควบคุมความคิดของสัตว์ร้าย มันจะไม่รู้สึกเจ็บปวดและรู้วิธีปฏิบัติตามคำสั่งเท่านั้น แม้ว่าพวกเขาจะทำให้สัตว์ร้ายทำลายตัวเองหรือชนเข้ากับหลุมดำ มันก็จะทำโดยไม่ลังเล หัวใจของคินเชนเต็มไปด้วยความโกรธเขาไม่เคยคิดว่าการดำรงอยู่เหล่านี้จะทำให้เขาโกรธมาก การกระทำที่กลืนกินดาวเคราะห์ในจักรวาลและเปลี่ยนให้เป็นพลังงานนั้นถือว่าป่าเถื่อนมาก ต่อจากนี้ฉินเฉินและคนอื่นๆซ่อนตัวกับสัตว์ร้ายสงครามและถูกพาไปยังที่ที่ไม่รู้จัก พวกเขาไม่รู้ว่าปลายทางอยู่ที่ไหน ในที่สุดหลังจากช่วงเวลาที่ไม่รู้จักการดำรงอยู่บางอย่างได้ค้นพบฉินเฉินและกลุ่มของเขา ทันใดนั้นผู้เชี่ยวชาญจากเผ่าพันธุ์จักรวาลที่ทรงพลังซึ่งแต่เดิมเป็นสัตว์ร้ายสงครามรีบออกไป พวกเขาคิดว่าฉินเฉินและคนอื่นๆเป็นผู้บุกรุก จุดจุดจุดบทที่ สามร้อยแปดสิบเก้าถึงสามร้อยแปดสิบเก้า การหลุดพ้น พวกเขาต้องการโจมตีฉินเฉินและคนอื่นๆและทำลายพวกเขา อย่างไรก็ตามฉินเฉินจะตายแบบนั้นได้อย่างไร เขาเป็นราชาผู้อาวุโสของเผ่าพันธุ์มนุษย์ อาวุธจักรพรรดิสุดขีดในมือของเขาปลดปล่อยพลังที่น่าสะพรึงกลัวในขณะที่เขาต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญจากเผ่าพันธุ์จักรวาลที่ทรงพลัง เราต้องรู้ว่าผู้เชี่ยวชาญของเผ่าพันธุ์จักรวาลที่แข็งแกร่งเหล่านี้น่ากลัวและน่ากลัวอย่างยิ่ง ยิ่งกว่านั้นจำนวนของพวกมันบนสัตว์ร้ายสงครามนั้นนับไม่ถ้วน อัศเจรี อัศเจรี หลายคนอยู่ในอาณาจักรเศษและผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่พวกเขาอยู่ในอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ สามคนในจำนวนนี้ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาณาจักรแห่งเทพนำเผ่าพันธุ์ที่เหลือของเขาเข้ามา และโฮลี่ไมเดนมูเชอร์ก็ฆ่าพวกเขาได้อย่างง่ายดาย อีกฝ่ายก็เป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญระดับเทพธรรมดาธรรมดาพวกเขาไม่เหมาะกับเธอเลยซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าในหมู่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ ต่อจากนั้นกระแสของผู้เชี่ยวชาญที่ไม่มีที่สิ้นสุดจากเผ่าพันธุ์จักรวาลที่ทรงพลังพุ่งเข้ามาหาพวกเขา เมื่อเห็นสิ่งนี้ความโกรธของฉินเฉินก็จุดประกาย เปลวไฟสีเขียวที่น่าสะพรึงกลัวปรากฏขึ้นบนร่างของเขา และดอกบัวก็บานอยู่ใต้เท้าของเขา ฉินเฉินก้าวขึ้นไปบนเพลิงปีศาจดอกบัวเขียว ระเบิดเปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัวและเผาสัตว์ร้ายสงคราม ในพริบตาสัตว์ร้ายสงครามก็ถูกจุดไฟครั้งใหญ่ ร่างกายของสัตว์จักรวาลนี้ดูเหมือนจะเผาไม่ได้ง่าย พอจุดไฟแล้วก็ดับไม่ได้ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่เหลืออีกสองคนบินไปเพื่อฆ่าฉินเฉินและคนอื่นๆ ในสายตาของพวกเขาฉินเฉินเป็นเหมือนมดหากไม่ใช่เพราะความใกล้ชิดการโจมตีเพียงครั้งเดียวจากสัตว์ร้ายสงครามก็สามารถฆ่าอีกฝ่ายได้ แต่ตอนนี้ฉินเฉินและคนอื่นๆได้มาถึงด้านบนของสัตว์ร้ายสงครามแล้ว ดูเหมือนว่าสัตว์สงครามจะไม่มีประโยชน์อีกต่อไป มันกลายเป็นขี้เถ้าและผู้เชี่ยวชาญก็เผาไม่เช่นกัน เปลวไฟที่น่าสะพรึงกลัวไม่สามารถดับได้ นี่คือเปลวไฟอสูรดอกบัวเขียวของฉินเฉิน ในฐานะที่เป็นเปลวไฟที่จักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ในสมัยโบราณทิ้งไว้ มันค่อนข้างน่ากลัวโดยธรรมชาติ สัตว์ยักษ์แห่งจักรวาลไม่สามารถต้านทานมันได้เลย ผู้เชี่ยวชาญด้านอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่เหลืออีกสองคนพุ่งเข้าใส่โฮลี่ไมเดนมูเชออย่างบ้าคลั่ง ฉินเฉินขอให้แมงป่องตัวใหญ่และยูจิรวมพลังกันเพื่อต่อต้านปราชญ์คนอื่นๆ ผู้เชี่ยวชาญของเศษเรียมเหล่านี้ไม่ได้เป็นอะไรสำหรับพวกเขา อย่างไรก็ตามยูจิเป็นผู้เชี่ยวชาญระดับเทพอยู่แล้ว ดังนั้นเธอจะไม่สามารถจัดการกับผู้อ่อนแอเหล่านี้ได้อย่างไร เธอฆ่าพวกมันอย่างรวดเร็วและเลือดก็ไหลเป็นพันไมล์ รอยแตกปรากฏขึ้นบนร่างของสัตว์ร้ายสงคราม ดูเหมือนว่ามันจะควบคุมร่างกายไม่ได้และกำลังจะระเบิด ร่างกายส่วนใหญ่ถูกเพลิงปีศาจดอกบัวเขียวเผาไปแล้ว หากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปมันอาจจะระเบิดได้ ในเวลานั้นฉินเฉินและคนอื่นๆจะต้องตายอย่างแน่นอน ท้ายที่สุดผลกระทบที่น่าสะพรึงกลัวจะน่ากลัวไม่น้อยไปกว่าการระเบิดของดาวเคราะห์โบราณ แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญระดับเทพผู้ยิ่งใหญ่ก็อาจไม่สามารถอยู่รอดได้ ดังนั้นฉินเฉินและคนอื่นๆจึงต้องการที่จะจากไปในขณะนี้โฮลี่ไมเดนมูเชอกำลังต่อสู้กับผู้เชี่ยวชาญด้านอาณาจักรมหาเทพที่เหลืออีกสองคนจากเผ่าพันธุ์จักรวาลที่ทรงพลัง ฉินเฉินจึงเข้าร่วมการต่อสู้ด้วย และอาวุธระดับจักรพรรดิสุดล้ำของเขาก็ปลดปล่อยพลังจักรพรรดิทะลวงสวรรค์ออกมา ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวทำให้หนึ่งในผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่หวาดกลัวโดยธรรมชาติ พวกเขาไม่เคยได้ยินเกี่ยวกับฉินเฉินและคนอื่นๆ ดังนั้นจึงถือว่าพวกเขาเป็นศัตรูเท่านั้น ตอนนี้ทั้งสองฝ่ายอยู่ในภาวะสงคราม และฉินเฉินได้ทำลายสัตว์ร้ายสงครามของพวกเขา เป็นเพียงเงื่อนไขว่าทั้งสองฝ่ายจะไม่มีทางหยุดการต่อสู้ มีเพียงฝ่ายเดียวเท่านั้นที่สามารถอยู่รอดได้ ในไม่ช้าโฮลี่ไมเดนมูเชอก็ได้รับชัยชนะเธอฉีกแขนของผู้เชี่ยวชาญจากการแข่งขันจักรวาลที่ทรงพลังต่อหน้าเธอ เมื่ออยู่ในอาณาจักรมหาเทพเช่นกัน ผู้เชี่ยวชาญก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าโฮลี่ไมเดนมูเชอจะทรงพลังได้อย่างไร ฉินเฉินยังได้ต่อสู้เพื่อเสมอกับผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่จากการแข่งขันจักรวาลที่ทรงพลังก่อนหน้าเขา คู่ต่อสู้ของเขาดูเหมือนจะมีความรู้เหนือธรรมชาติบางอย่างที่ทำให้ร่างกายของเขาแข็งมาก มากเสียจนแม้แต่ตัวอ่อนของดาบโดยกำเนิดก็ไม่สามารถแทงผ่านร่างกายของคู่ต่อสู้ได้ในเวลาอันสั้น แน่นอนว่านี่เป็นเพราะฉินเฉินอ่อนแอเกินไปที่จะเปิดใช้งานพลังเต็มรูปแบบของตัวอ่อนดาบโดยกำเนิด หากโฮลี่ไมเดนมูเชอเปิดใช้อาวุธเธอคงสามารถฟันผู้เชี่ยวชาญระดับ God Realm ออกเป็นสองส่วนได้ด้วยดาบเพียงเล่มเดียว ตอนนี้ฉินเฉินทำได้เพียงอดทนรออย่างขมขื่นและรอให้โฮลี่ไมเดนมูเชอจัดการกับผู้เชี่ยวชาญระดับ Great God Realm คนอื่นๆ เขาไม่สามารถเข้าใจภาษาที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ทั้งสองกำลังพูด แต่เขาไม่จำเป็นต้องเข้าใจเช่นกัน เมื่อมองไปที่ท่าทางโกรธของอีกฝ่าย เขาเดาได้ว่าพวกเขาต้องดูถูกเขาถึงแก่นและต้องการฆ่าเขา น่าเสียดายที่สถานการณ์กลับตาลปัตรโฮลี่ไมเดนมูเชอร์ได้เอาชนะผู้เชี่ยวชาญของเกรทก็อดเรียมต่อหน้าเธอและอีกฝ่ายก็หนีไปในทันที แขนอีกข้างของเขาก็ถูกโฮลี่ไมเดนมูเชอร์กระชากออกทำให้พละกำลังของเขาลดลงอย่างมากและได้รับบาดเจ็บสาหัสถ้าเขาไม่หนีตอนนี้เขาคงตายไปแล้ว โฮลี่ไมเดนมูเชอร์ไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะมีความสามารถในการหลบหนีที่ท้าทายสวรรค์เช่นนี้ มันเป็นเพียงทักษะศักดิ์สิทธิ์เธอทำได้เพียงเฝ้าดูเมื่ออีกฝ่ายกลายเป็นโปร่งใสและหายไปในอวกาศ ไม่พบเขาในความว่างเปล่าโดยรอบ สิ่งที่เธอมั่นใจได้ก็คืออีกฝ่ายหนีไปแล้ว จากนั้นโฮลี่ไมเดนมูเชอร์ก็ไปฆ่าผู้เชี่ยวชาญของเกรทก็อดเรียมต่อหน้า คินเชน เมื่อเห็นว่าสถานการณ์ไม่สู้ดีนัก ผู้เชี่ยวชาญอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ที่เหลือก็ไม่กล้าที่จะต่อสู้ต่อไปเช่นกัน ตราบใดที่เขายังไม่ตายก็จะมีโอกาสลุกขึ้นใหม่ได้เสมอ ถ้าตายไปก็ไม่เหลืออะไรเช่นนี้เขาต้องการที่จะจากไปแต่ฉินเฉินจะไม่ปล่อยให้เขาจากไปเช่นนั้น ร่างกายศักดิ์สิทธิ์ที่วุ่นวายของคินเชนปะทุขึ้นพร้อมกับความโกลาหลที่น่าสะพรึงกลัวที่ปรากฏบนพื้นผิวของร่างกายของเขา จากนั้นเขาก็คว้ามือของอีกฝ่ายไว้ไม่ให้อีกฝ่ายหนีไปได้ โฮลี่ไมเดนมูเชอรีบเข้ามาลำแสงปรากฏขึ้นในมือของเธอและทำลายหน้าอกของฝ่ายตรงข้ามเป็นชิ้นๆเผยให้เห็นรูขนาดใหญ่เลือดสีน้ำเงินหยดลงบนพื้น อีกฝ่ายก็สิ้นใจทันทีเช่นเดียวกับที่ผู้เชี่ยวชาญด้านอาณาจักรเทพผู้ยิ่งใหญ่ถูกฆ่าโดยโฮลี่ไมเดนมูเชอ ไม่มีอะไรต้องจัดการอีกแล้วฉินเฉินและคนอื่นๆฉีกพื้นที่ออกจากกันทันทีและหนีไป จากนั้นพวกเขาก็มองย้อนกลับไปยังที่เกิดเหตุจากระยะไกล สัตว์สงครามเริ่มระเบิดแล้ว ความผันผวนที่น่าสะพรึงกลัวมาถึงพวกเขา แต่พวกเขาก็อยู่ห่างไกลพอที่จะไม่ได้รับบาดเจ็บเลย ไม่มีผู้เชี่ยวชาญจากเผ่าพันธุ์จักรวาลที่ทรงพลังเกี่ยวกับสัตว์สงครามที่สามารถหลบหนีได้ พวกเขาทั้งหมดถูกระเบิดจนตาย รอยแตกปรากฏขึ้นในความว่างเปล่า เห็นได้ชัดว่าการระเบิดนั้นน่ากลัวเพียงใด สัตว์ร้ายสงครามตายแบบนั้นซึ่งอาจเป็นการหลุดพ้นจากมัน